สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งนมสดตัวนี้โอ้ยน่ากินน่ากินมากอ่าก่อนกินจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากินกันเลยมื้อนี้จิน <laughs> บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจินก็เลยไปซื้อหมูปิ้งมาเลย นี่แหละแนวแซ่บมีข้าวเหนียวหนึ่งเองโอ้ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยไปนะ กระติบใหญ่ๆเลยมา กินกันเลยค่ะเห็นอยู่หรอกเนาะ โอ้นุ่งข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยแซ่บ <laughs> มันเป็นเมนูที่ง่ายๆแต่ว่ามันแซ่บ หมูปิ้ง นี่เลยหมูปิ้งหมูปิ้งนมสด อืม แซ่บพี่น้องมันหอม อืมกินกับข้าวเหนียวเนี่ย มันเป็นหมูสับบ่จ๊ะเนี่ย หมูสับเขาเอาไปหมักเนาะ อืมแต่ว่ามันแซ่บมาก อร่อยมาก น่ากินน่ากินมาเด้อจ้า อืม แซ่บมากรสชาติดี จินซื้อมาจากข้างเซเว่นนะจ้าเขาขายทุกเช้าเลย อืม มื้อนี้มีหมูปิ้งอย่างเดียวนะจ๊ะหมูปิ้งก็อร่อยได้ <laughs> อร่อยอร่อยเลยมาจ้ะมากินข้าวนำกัน อืม ข้าวเหนียวหนึ่งเอง ร้อนๆเลยพี่น้องเอ๋ย กินหนึ่ง ทีละกระติบน้อยๆแบบนี้พี่น้อง อร่อยดี หมูปิ้งนี่แหละแบบ สำหรับ ชีวิตคนทำงานนะจ๊ะมันสะดวกสบายเมื่อก่อนจินก็เห็นงานโรงงานอยู่ นครปฐมเด้จ้ะ อืมจินก็กินแบบนี้แหละ มันเป็นเวลาแบบรีบเร่งนะจ๊ะเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ย อืม เขาต้องมีสูตรนะจ๊ะเนาะเขาหมักหมักนมสดเลย เขาถึงเอิ้นว่าหมูปิ้งนมสด กินซื้อมาตั้งหกไม้พี่น้อง นะ ซื้อมาตั้งหกไม้เลย แซ่บๆกันไปเลยนะ ไม้ใหญ่ๆไปเลย ขายดีดี เขาเพิ่งแบบว่าเขาย้ายมาจากใดนี่แหละเขามาขายอยู่เซเว่น ข้างๆที่ตึกจินยูนี่เนาะจ๊ะนะ มีไส้กรอกย่างแล้วก็มี พวกพวกแหนมพวกอย่างอ่ะพี่น้องเออก็ดีนะ สะดวกสบายดี มาเลยจ้ากินข้าวนำกัน วันนี้หมูปิ้งนี่แหละ <laughs> ง่ายที่สุดละ แล้วก็นึกอยากกินน้ำไหม ตัวอ้วนเลยนะเนี่ยกินกับมักกินที่เดียว อืม อร่อยอร่อย อร่อยที่สุด ข้าวเหนียวก็นึ่งเอง ร้อนๆเลย อร่อยมาก หอม หวานหวานนิดนึง กินมากกินที่สุดเลย เมนูนี้ผู้ใดก็มักนะจ๊ะเนาะ อืม อร่อยมาก อืม โอ้ยอิ่มเลยพี่น้องสองไม้ข้าวเหนียวนึ่งเองฮ้อนๆโอ้ยสุดยอดแซ่บ สำหรับคลิปกินหมูปิ้งนมสดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกะจินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าจั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง จินพาแซบมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย